แหนแดงที่ได้มาช่างสวยงามแล้วก็มีประโยชน์สุดคุ้มจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูนาพามาดูการลงบ่อแหนแดงบ่อใหม่นะคะ เรียกว่าต้องล้างบ่อแล้วก็เลี้ยงใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี้นะคะจะเป็นบ่อของหนูนาที่เมื่อก่อนหนูนาเคยเลี้ยงไว้ แล้วก็แหนแดงเต็มเลย เยอะมาก แต่ด้วยเหตุที่เนี่ยน่าจะเป็นลูกคางคกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ หนูนาก็ไม่แน่ใจว่าเขากินแหนแดงหรือเปล่า นี่ ลองดูเห็นจะเห็นแค่เฉพาะไอ้เขาเรียกว่าอะไรสปอร์เล็กๆของเขาอะค่ะแหนแดงที่อยู่ ส่วนต้นมันหายไปหมดเลยหายจริงๆ ก็เลยต้องเอาตัวพวกนี้ค่ะออกก่อน เดี๋ยวเราจะล้างบ่อนี่ แล้วก็ เราทำการเลี้ยงใหม่กันเลยนะคะ น้ำที่เหลือน้อยๆนี้นะคะ หนูนาจะใช้เป็นระบบการลักน้ำนะคะ ก็คือดูดออกไปให้ได้มากที่สุด แล้วเดี๋ยวก็จะช่วยโดยการตักออก กวาดให้เกลี้ยงเลยค่ะ เอาตัวเล็กๆตัวนี้ออกให้หมดก่อน โอเคค่ะ นี่หมดแล้ว เริ่มปล่อยน้ำลงไปนะคะ เอาสักประมาณ3 ใน 4 ของป้องบ่อนี้นะคะ ท่อเนี้ยประมาณ3 ใน 4 ก็เดี๋ยวสักประมาณเนี้ยค่ะ สักประมาณนี้เราก็จะได้ใส่ปุ๋ย สัดส่วนผสมของปุ๋ยลงไปนะคะ เดี๋ยวช่วงที่หนูนาปล่อยน้ำไว้ เดี๋ยวหนูนาจะไปทำความสะอาดอีกบ่อหนึ่งดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว น้ำประมาณนี้นะคะ หนูนาจะใส่น้ำขี้วัว น้ำแช่ขี้วัวนะคะ ประมาณ2 ลิตรที่หนูนา และหนูนาจะใส่นี้นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขวดนี้มัน600 มิลลิลิตรนะคะ ก็ เดี๋ยวหนูนาใส่ขึ้นลงไปสักครึ่งขวดเลย นี่นะคะ ใส่ลงไปสักครึ่งขวดแล้วก็ผสมให้เข้ากัน แดงมาก ล้วนๆ เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ ในขวดนี้ก็จริงๆแล้วสามารถเลี้ยงต่อได้เลยนะคะเนี่ย หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จริงๆตัวนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก เพราะว่าปกติแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้นิดเดียวก็ได้แล้วค่ะ โอเค เพราะว่าหนูนาใส่ลงไปอยากจะไล่ พวกตัวเล็กๆด้วย หลังจากนี้นะคะ นี่หนูนาไปเอาแหนแดงมาแล้ว นี่ประมาณสัก 3-4 กำ กำมือนี่เลยค่ะ ก็โปรยลงไปเลย ทีนี้ก็รอเขาขยายอย่างเดียวแล้วค่ะ สักสัปดาห์หนึ่งนะคะ รับรองเต็มบ่อแน่ อันนี้จริงๆแล้วเมื่อเช้าก็หนูนาก็ได้เอาไปผสมกับอาหารไก่นะคะ ให้แม่ไก่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ เอาไปให้ไก่ให้ปลาของเราได้เรื่อยๆนะคะ นี่ก็อีกบ่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าบ่อนี้ มันจะขุ่นหน่อย เพราะว่าข้างล่างจะเป็นดินเหนียวอยู่นะคะ น้ำจะไม่ใสเหมือนบ่อโน้น ใส่น้ำขี้วัวลงไปเลยค่ะ นี้หนูนาก็จะใส่น้ำผสมขี้วัวก็ ประมาณ2 ลิตรเหมือนกันนะคะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ200ก็พอค่ะ เพราะว่าข้างล่างจะเป็นดินเหนียวแล้วก็มี อินทรีย์สารอยู่แล้ว นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของหนูนาเยอะมากเลยนะคะ ถ้าใครต้องการแบ่งหรืออะไรก็ ส่งมาใต้คลิปได้เลยค่ะ ตอนนี้หนูนาทำไว้เยอะ สามารถที่จะแบ่งให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ นี่ถ้าใครต้องการนะคะ แจ้งความประสงค์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูนาจะส่งให้ แดงมาก สดจริงๆค่ะ สีแดงสดจริงๆ จากนั้นก็ผสมเลย แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ แหนแดงของเราลงไปฟู ได้แล้วนะคะ หนูนาได้2บ่อแล้ว แค่นี้ไว้ประมาณสัปดาห์กว่าๆค่ะ เขาก็จะเข้ามาเต็มขึ้นกันเต็มบ่อเลยนะคะ ได้2บ่อ
อีกไม่นานนะคะ แหนแดงก็จะเต็มแล้วก็เยอะอย่างนี้ ก็สามารถที่จะขายแล้วก็เอาไปเลี้ยงสัตว์เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้สบายเลยนะคะ สำหรับวันนี้หนูนาต้องลาไปก่อนแล้ว เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ที่หนูนาบอกไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ